จัดมาฮะ ถามหากันเยอะ พี่อาร์มน้องอาร์มมี Bigbike ราคาไม่เกิน ห้าหมื่นไหมมีดิครับพี่ชายจัดไปเลยคันแรกครับ Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น แล้วเป็น Bigbike ได้เต็มปากเลยนะ เพราะว่า สอง สูบ หกห้าศูนย์ ซีซี นะครับผม รถปีสองพันสิบเอ็ดของแต่งแท้ด้วยนะ มีปั๊ม มีท่อ มีโช้คปอนว่าเท่าไหร่ พี่ขายไปห้าหมื่นกว่าบาทฮะ
คันเนี้ย ห้าหมื่นห้าเหรอ
ใช่
ขายห้าหมื่นเก้าหรือห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นเก้าตอนนั้นอะเอานี้ไปเลยสามคัน
อ่า
คันนี้เท่าไหร่
คัน เอาไปเอาสี่หมื่นห้า
โอ้โห ไม่กล้าพูดนะจัดไปเลยปอนสี่หมื่นห้านะโอ้ยไม่กล้าพูดเต็มปากเหมือนกัน
สี่หมื่นห้า เออ
จัดไปฮะ Bigbike สี่หมื่นห้านะครับผม แล้วรถนี่ได้เล่มด้วยนะ เมื่อกี้ปอนถามพี่มันได้เล่มปะเนี่ย
เออ
เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับผม และราคานี้จริงๆนะบิ๊กไบค์เราสี่หมื่นห้า
เออ สีโคตรสวย
ไม่หมื่นเจ็ดเดี๋ยวมีคลิปแยกให้ดูนะครับผม
แนะ แนะนำว่าให้รีบมา
ใช่รีบเลย และคันนี้ Benelli Riogino ไมล์สองหมื่นนิดๆจากสามหมื่นเก้า
อุ้ย เอาไปสามหมื่น
สามหมื่นเลยเหรอปอน
เออสามหมื่น
ขอไว้ให้ลูกค้าต่ออีกหน่อยไหม
อ่ะสามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งโถสามหมื่นนะโอ้ยปอน แม่หัวเราสะใจ
<laughs> ยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าได้สามหมื่น
เบนเนลลี่เรียวจิโน่หนึ่งสูบสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับผม และต่อโอ้โหที่ไม่กล้าพูดต่อเลยวะ
เออ
สามหมื่นเก้ามูลดเก้าพันเลยวะ
สามหมื่นสามหมื่นไป
โอเคสามหมื่นโอ้สำลักลำลายและคันนี้คาวาซากินินจา สามร้อยแล้วปีสองพันสิบสี่พี่เปิดขายอยู่ห้าหมื่นเก้าอ่ะปอน
โอ้สี่หมื่นเก้าเลย
โอ้โหสี่หมื่นเก้า โอ้โหนี่รถคันละหมื่นเลยจบเลยนะรถคันละหมื่นจริงเหรอเนี่ย
<laughs> เออใช่ เออสี่หมื่นเก้าเลย
อ่ะมันอยู่ในคอนเซ็ปต์เราอยู่ว่ารถไม่ข้ามห้าหมื่นมีอะไรบ้างคันนี้สองห้าศูนย์ซีซีนะครับผมเอ้ย
อืมใช่ ก็เนี่ยผมผมก็
คันนี้สามร้อยซีซี
อืม
สองสูบสามร้อยซีซี
ผมก็ทำตามที่พี่บอกไงนะ
เป๊ะเลยอ่ะ
ก็ลดไม่ข้ามห้าหมื่นผมก็ลดคันละหมื่นเอง
โอ้ใช่จากคันละห้าหมื่นเก้า
<laughs>
จัดไปเลยครับผมรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองนะฮะใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถึงไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแอดแอด ARM UTCC นะครับว่าพี่อาร์มน้องอาร์มขอรูปคันนี้ได้ไหมคลิปแยกคันนี้ได้ไหมยินดีมากๆเลยครับผม แอด ARM UTCC นะครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ